สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำดูวิธีการทำแพนเค้กเด้อค่ะเด้อ อันนี้เพื่อนทางไกลเพื่อนทำแล้วเพื่อนส่งมาให้ <coughs> นะคะ ทำไมต้องอื้อฮือดังๆล่ะคะ <laughs> ก็เลยเบิ่งไปเลยค่ะ เบิ่งไปเลยค่ะเด้อ เพื่อนเห็ดมาเพื่อนเห็ดแบบคือคนใบเห็ดนี่แหละค่ะ เนี่ยก็เบิ่งวิธีทำเพื่อนบอกสูตรบอกอะไรมาให้เรียบร้อยนะคะ
สำคัญไหมเพื่อน
สำคัญค่ะ ดีต่อใจ ทางไกลนะคะ เพื่อนอุตส่าห์ทำส่งมาให้
ไกลแค่ไหน
ก็เห็นแต่
คือใกล้
<laughs> ไกลก็เหมือนใกล้ค่ะ
ไม่ไกลแต่ใกล้หัวใจ
ใช่ อันเบิ่งไปค่ะ คือเป็นตาแซบอยู่ดอก แพนเค้ก อันนี้ยังใครมักกินก็เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เบิ่งไป เห็นแต่วิธีคนเพิ่น <laughs> สูตรเพิ่นก็บอกอยู่ทางหลังค่ะ ก็ได้ยินแต่เสียงอันทอดนะ เสียงน้ำมันหรือว่าอะไร ใส่เนยหรือว่า ประมาณนั้นนะคะ เบิ่ง เดี๋ยวลงคลิปสั้นๆ ประมาณ3นาทีหรือเปล่า คลิปนี้3นาทีนะคะ ดูด้วยกัน ดูพร้อมกันนี่แหละค่ะ นี่ก็อยากเป็นใบแล้วล่ะ คือคนทำคลิปมันล่ะ เพื่อนก็แปลภาษาไทยมาให้เรียบร้อย น่าอร่อยนะคะ ดูแล้วน่าอร่อย อยากทำแต่มันเป็นแป้งสำเร็จมันทำง่ายอยู่หรอกเนาะ
อืมง่าย มีในห้างแป้ง pancake อ่ะ
ความจริงน่ะ ตัวที่เพื่อนคนนี่น่าสิเป็นตะกร้อเนาะ ถ้าทางเรามันจะเป็นเอาตะกร้อนะ
อืมมี
อ่ะ
ทำ
แล้วก็มี
ก็ตะกร้อก็ได้หรือว่า
ไม้พาย
ตัวไหน
อุปกรณ์ที่เรามีในบ้านอย่างเงี้ยแหละ
เพื่อนนี่เป็น professional pancake โดยตรงนะนี่
อืม
ชอบทำ
แป้งไข่เนย
แป้ง เพื่อนก็มีแป้งสาลีอะไรที่เพื่อนบอกวิธีอยู่
มันง่ายเขาจะ
นม
มันเค้กบ้านเขาเจ้าเนาะทำง่าย
แพนเค้กของเพื่อนนั่นแหละ
เค้กก็ง่ายบ้านเขาเจ้า ทำกินได้ทุกวัน
ก็มานั่งดูด้วยกันนี่แหละค่ะ
โอเคอบขนมปัง มันทำกันง่ายเลยห่อข้าวต้มมัด
ใช่ ถ้าห่อข้าวต้มมัดก็ต้องวิธีทำด้วย บ้านเพื่อนเนี่ยเป็นเหมือนว่าประมาณว่ามันเป็นอะไรวันทำแพนเค้ก
อืม ที่กินง่ายๆอืม
ด้วยล่ะของประเทศเพื่อน
วัน pancake แห่งชาติ
อ๋อ เออ
<laughs> วันแพนเค้กแห่งชาติ
คุณอ้อมเราไม่ได้ลืมอะไรหรอกค่อยเมื่อล่ะ อืมไม่ได้ลืมอย่างเดียวหรอก เมื่อโลดนะ
มันจะน่าจะตรงที่มันตีแป้งเนาะ
อ่ะตอนนี้เข้าสู่การทอดเลยค่ะ
ขั้นตอนสำคัญ ตอนนี้เข้าสู่วิธีการทอดของเพื่อนละ
อันนี้คือใช้เนยใช่ไหม
เนยค่ะคิดว่าเป็นเนยแน่นอน
กระทะเนาะ
เนยจืด
ไม่เค็มได้ไหม
โอเคไหม
มันก็เค็มค่ะ
คือ butter ใช่ไหม
น่าจะมีเสียงนิดหนึ่งจะดีมาก
เราปิดเสียงอ่ะใครว่า
ไม่พูดเลยล่ะ <laughs> ยืนทำคนเดียวแล้วไม่พูดอ่ะ
เห็นคนทำไหมคะหรือเห็นเฉพาะมือ
โอ้ยไม่มือไม่เห็นเลยค่ะเห็นแต่
ไม่เห็นเลยค่ะ <laughs> เห็นแต่